สวัสดีค่ะ ความสุขข้างบ้านค่ะ วันนี้ปิ๊กจะพาเพื่อนๆมา ตัดตกแต่งข่าแดงนะคะ นี่คือหน่ออ่อนๆที่เขาเพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ เราต้องตัดต้นแก่ของเขาออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้แทงยอดออกมาสวยๆค่ะ ต้นแก่ๆเราเอาทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องไว้นะคะ ตัดแล้วก็เอา ก้านเอาใบของเขาไปทำปุ๋ยหมักค่ะ นี่แก่แบบนี้เราไม่เอานะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะก็เลย จะแต่ง ให้เขาหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้แทงยอดออกมาสวยๆค่ะ เราตัดแต่งเขาเสร็จอะไรเราก็ต้องเอา ขี้งัวหรือขี้ไก่ ขี้แพะมาโรยๆให้เขานะคะ เพื่อที่จะบำรุง หน่อเขาบำรุงต้นของเขานะคะ ตัดต้นแก่ๆออกให้หมดเลยค่ะ ช่วงนี้พ่อบ้านก็ไม่ว่างนะคะ ทำแต่งาน หญ้าก็เริ่มจะรกแล้วค่ะ ตัดให้หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ยอดอ่อนของเขานะคะ สวยมากเลยค่ะ จะเอาไปต้มยำ ต้มหมู ใส่ในเครื่องแกงได้หมดเลยค่ะ มีประโยชน์สารพัดเลยนะคะ เอาต้นอ่อนๆแบบนี้นะคะ ไปลอกเปลือกนอกออกนะคะ แล้วก็เอาไปต้ม นะคะ จิ้มกับน้ำพริก อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราปลูกผักไว้กิน รอบๆบ้านนะคะ ไม่อดค่ะ ตัดหญ้าออกหน่อยนะคะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ปลูกเวลาเราว่างเลิกงานมาแล้วก็ เข้ามาปลูกนู้นนิดนี้นิดนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็ได้มีกินแล้วค่ะ นะคะต้นแก่ๆแบบนี้ไม่ต้องไว้เลยนะคะ เอาให้หมดเลยค่ะ ตัดออกให้หมดเลย ที่เราตัดนี่เราก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะ เราก็เอาไปทำปุ๋ยหมักค่ะ ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอตัดแล้วเขาจะโล่งนะคะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีแตกยอดแทงหน่อให้เราได้กินนะคะ แต่ถ้าเขาอยู่กันแออัดแบบนี้ โอกาสที่เขาจะแทงหน่อออกมาน้อยค่ะ แล้วก็ ต้นก็ไม่สมบูรณ์นะคะ อยู่บ้านนอกนะคะ เสียงนกเสียงไก่ ธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ ต่อให้เราอยู่บ้านนอกนะคะ ถ้าเราไม่มี พวกผักสวนครัวติดบ้านนะคะ เราก็ต้องซื้อเขาทั้งนั้นเลยค่ะ อะไรที่เราพอจะปลูกได้นะคะ เราก็ปลูกไว้นะคะ ถ้าใครมีพื้นที่เล็กๆ ไม่มีพื้นที่ ก็ปลูกใส่กระถางใส่ถุง นะคะ ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ ก้านแดงๆคืออ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่ตลาดบ้านปิ๊กนะคะ ข่าเขา ทำมัดละยี่สิบบาทนะคะ มัดก็ประมาณ ถ้าหัวใหญ่ๆก็สี่หัวห้าหัวยี่สิบค่ะ ถ้าหัวเล็กๆก็ประมาณห้าหกหัวห้าหกหน่อนะคะ ก็แพงนะคะ ถ้าเรามี กินแบบนี้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเขาค่ะ ยี่สิบบาทนั้นเราไว้ไปซื้อข้าวสารซื้อเนื้อซื้อหมูซื้อไก่กินดีกว่าค่ะ นะคะ เวลาเราทำผักปลูกผัก คลายเครียดได้นะคะ เราจะลืมเรื่องที่เราเครียดเครียดไปเลยค่ะ ปิ๊กก็เพิ่งจะเริ่มหัดทำคลิปนะคะ ทำก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะ ปิ๊กก็เป็นคนใต้แล้วก็พูดกลางก็ไม่ชัดนะคะ บางทีก็มีเนอเนอมีทองแดงบ้างต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ เราก็ไม่เคยพูดกลางเนาะ เราก็พูดแต่ภาษาถิ่นของเราเป็นภาษาใต้นะคะ ถ้ามาพูดแบบนี้เราก็ไม่ถนัดนะคะ แต่ถ้า บางคนก็ถามมาเหมือนกันว่าทำไมถึง ไม่พูดกลาง ไม่ ไม่พูดใต้ เป็นคนใต้ทำคลิปทำไมถึง ไม่พูดใต้ บิ๊กก็มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ คิดว่า พูดกลาง เพื่อนๆคนกลางเขาจะฟัง เข้าใจได้ทุกภาคเลยนะคะ แต่ถ้าเราพูดใต้บางคำ คำพื้นบ้านของเรา เพื่อนๆเขา ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ว่าเออคำนี้เป็นคำอะไรนะคะ ก็เลยเลือกที่จะพูดกลางดีกว่า เราจะพูดกลางพูดใต้ เราก็พูดไปเถอะค่ะ เราถนัดแบบไหน เรา อยากพูดแบบไหนก็พูดไปค่ะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ทำให้ ชาวบ้านเดือดร้อนเป็นอันพอค่ะ คนเราต่างความคิดนะคะ คนละพ่อคนละแม่ จะห้ามให้เขาไม่คิด ไม่พูดนะคะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ปกติเวลาเข้าสวนทำสวนข้างๆบ้านรอบๆบ้าน ส่วนมาก ปิ๊กจะใช้ หรือ จะชวนสามี ทำด้วยกันนะคะ และเขาก็ชอบด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะบังคับเขานะคะ ส่วนหนึ่งเขาก็ชอบปลูกผัก ปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้ของเขาอยู่เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่า เขาไม่อยากจะออกกล้องนะคะ บางทีบางครั้งปิ๊กก็แอบถ่ายเขาเนาะ บางทีก็ ไม่ตั้งใจจะถ่ายหรอกค่ะ เวลาเขาทำอยู่เราอยากทำคลิป ก็ติดเขาไปบ้างนะคะ ช่วงนี้ที่บ้านก็ฝนตกทุกวันเลยค่ะ เวลาจะทำคลิปถ่าย ทำผักอะไรก็ลำบากค่ะ ฝนตก ต้นใหญ่ๆเราก็ตัดไปเลยค่ะ ไม่ต้องไว้ค่ะ ไว้แต่แบบที่เป็นหน่อพอนะคะ ฝนกำลังจะมาอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าปิ๊กจะทำต่อเสร็จหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรีบตัดก่อนนะคะ เพราะฝนกำลังขึ้นมาแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นรอยขุดหัวไปเมื่อวานนะคะ เฟนมาขุดไปทำกับข้าวค่ะ เอาไปใส่ในแกงคั่วเนื้อนะคะ เห็นไหมคะ พอตัดแล้วโล่งสวยเลยค่ะ มีแต่หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หญ้าก็มีรกมากเลยค่ะ ตัดโดนหน่ออ่อนไปแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่อีก มีเยอะแยะค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ปิ๊กก็ ตัดคาที่แก่ๆออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ เอาขี้แพะขี้งัว มาโรยๆให้เขานะคะ นี่ค่ะที่ตัดออกไปต้นแก่ๆนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปทำปุ๋ยหมักต่อค่ะ มีประโยชน์ทุกอย่างนะคะ ปิ๊กจะไม่ทิ้งเลยนะคะ ถ้า ปิ๊กไม่ทำปุ๋ยหมัก ปิ๊กก็จะเอาไปใส่ใน โคนต้นไม้บ้างโคนมะม่วงบ้างนะคะ เพื่อจะทำให้เขาเป็นปุ๋ย เดี๋ยวพอนานๆไปเขาก็ย่อยสลายของเขากลายเป็นปุ๋ยเองค่ะ นี่แหละค่ะ ปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่หนอ หนออ่อนๆเลยค่ะ นี่ถ้าหน่อแบบนี้นะคะ เราเอาไปลอกไปปอกนะคะ แล้วก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยค่ะ ไปใส่ต้มยำ ต้มหมู ใส่ในเครื่องแกง ผัดเผ็ด แกงคั่วได้หมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปิ๊กพามาดูกอนี้อีกกอนึงค่ะ ลำต้นเขาใหญ่มากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ว่าเขาแก่แล้วนะคะ เราก็ตัดเขาออกให้หมดเลยค่ะ ถึงเขาจะเป็นต้นเล็กๆก้านเล็กๆ ถ้าเขาแก่แล้วเราก็ตัดเลยนะคะ ตัดถ้าเราไม่เอาไปทำปุ๋ยหมักก็ ไว้รอบๆโคนเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายไปเองค่ะ จะทำเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นท่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ ตั้งไว้รอบๆโคนของเขาก็ได้ค่ะ บางครั้งต้นอ่อนๆเขาเกิดขึ้นแล้ว เรากินไม่ทันทานไม่ทันนะคะ เขาก็ กลายเป็นต้นแก่ไปนะคะ ขาบ้านปิ๊กก็ปลูกไว้เยอะเลยนะคะ กอนี้รู้สึกว่า หน่ออ่อนๆจะน้อยนะคะ มีอยู่สองหน่อหนึ่งหน่อสองหน่อเนี่ยค่ะ นี่ลำต้นใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งไปอีกค่ะ เดี๋ยวให้ดูหน่ออ่อนของเขาที่เพิ่งแทงขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือหน่ออ่อนๆของเขาที่เขาเพิ่งแทงมาจากใต้ดินนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็มีหนึ่งกอนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านในโน้นปิ๊กคงจะต้องทำต่อให้เสร็จนะคะ แล้วก็ จะได้ใส่ขี้งัวขี้แพะให้เขาบำรุงให้เขาต่อนะคะ อันวันนี้ปิ๊กก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย